ฮะ มือใหม่หัดไลฟ์ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ตั้งกล้องก่อน ยาวโพด โหล test โหล test ได้ยินเสียงไหมน้อ ใครได้ยินเสียงช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ มาติวแนวทางให้นะครับแนวทางงวดวันที่สิบหกวันนี้นะครับ ทั้งไทยและก็ หวยพัฒนาหวยลาว สวัสดีครับ โอ้ได้ยินค่ะเอ็ด ขอบคุณครับคุณกันดา สองสองสี่แปดนี่อะไรสองสองสี่แปด ใบหวยบ่ อ่าสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel นะครับ มาติวแนวทางเป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับผิดถูกว่าไปตามสูตร เดี๋ยวจะ มาจับสิบล่างกับหน่วยล่าง จับเป็นสองตัวท้ายรัฐบาลนะครับ แล้วก็จะให้ดูแนวทางที่ผมสรุปไว้นะครับ ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัว พร้อมกับเวลาพัฒนาวันนี้นะครับ เรามาดูสูตรแรกก่อนนะครับ เป็นสิบล่างห้าตัวนะครับเป็นเลขเรียงสวยมากนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของสูตรด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสูตรนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ โอ้สูงไปแล้วเปล่าจอ จอน่าจะสูง เดี๋ยวผมจะหมุน หมุนแนวไหนดี ทุกคนก็ไม่เห็นเนาะมันสูงโพด ทำแนวนอน ทำแนวนอนจะเห็นไหมเนาะ